เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะ พินมากับช่อง Walk by Pinnee ค่ะ เดินไปกับ Pinnee ตอนนี้อยู่ที่ตลาดน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ วิ่งลัดเลาะมาจากทางเส้นท่าอิฐนั่นแหละ แล้วก็พามาที่เลย อันนี้จะเป็นวิ่งออกไปถึงถนนราชพฤกษ์ได้นะคะ ตลาดน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์อ่ะ ที่มาเมื่อหลายปีก่อนที่จะเป็นโควิดนะ โอ้คึกคักมาก งานที่พินก็มาธุระแถวแถวท่าอิฐก็เลยลองปักหมุดดูแวะมาดูว่าทุกวันนี้ตลาดน้ำเขาเป็นอย่างไร ที่ดูใน Google นะเขาบอกว่าปิดสี่โมงเย็นนะอ๋อวันนี้มาถึงประมาณกี่โมง ตอนนี้มาถึงประมาณบ่ายสอง ก็ดูเซาๆลงมาแล้วแหละ แต่ก่อนอ่ะมันเคยมาแล้วมีนั่งรถ เอ้ยนั่งเรือพาเที่ยวเก้าวัดได้นะคะ แต่นี้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ ยังมีปล่อยปลาอยู่เลยนะ ปล่อยปลาปล่อยนก นั่นก็เดินไปเป็นท่าน้ำ ตอนนั้นน่าจะมีเรือนั่งเที่ยวอยู่เปล่า อ๋อเที่ยวรอบเกาะค่ะ แล้วก็มีขายกับข้าว เอ๊ะ บ่ายสอง แต่ก่อนนะเขาคึกคักมากเลยนะ นี่ก็ไม่ได้มา นานมากหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่พอเจอโควิดก็ไม่ได้มาเที่ยวเลยอ่ะ อ๋อ ก็ยังพอมีคนมาเดินอยู่นั้น หรือว่าต้องตอนเช้า แต่นี่เป็นมาสายแล้วอะ ไม่สายละบ่ายแล้ว ดูลักษณะเขาเป็นตลาดที่มีโครงสร้างใหญ่นะ เดินสบายแล้วก็มาหาของกินได้สะดวกเลยค่ะ อืม เดี๋ยวนี้เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ จริงๆ ถ้าเปิดแบบเต็ม steam เต็มทุกเจ้านี่คงคึกคักมากเลยค่ะ อืม แต่ว่าที่เหลือตอนบ่ายสองเนี่ยก็คือจะเหลือเป็นน้ำแล้วนะคะ มีมีข้าวอาหารสำเร็จรูปให้ดูบ้างปะปลายนะ คือตอนนี้ไม่มาก็วันนี้วันที่สองมิถุนา คุณก็ไม่ทราบว่าเวลาปกติคนเยอะป่ะ เนี่ยค่ะ มีบางเจ้าก็มีขนมเหลืออยู่ เดี๋ยวไปดูไปหาซื้อกินดีกว่า เดี๋ยวเดินไปให้รอบก่อน อ๋อ นี่ขายเป็นซาลาเปาค่ะ กินจ้ะ แล้วเขตขวามือของไปทางนั้นก็จะเป็นริมน้ำนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าริมน้ำเป็นไง นี่ค่ะ ริมน้ำก็ใครจะมาซื้ออาหารปลามาให้อาหารปลาก็น่าจะได้นะเนี่ยค่ะ ก็ถือว่ามาผ่อนคลายอิริยาบถนะริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยค่ะ ร่มรื่นสดชื่นเนาะ วันนี้แดดไม่แรงแล้วก็ฝนไม่ตกค่ะ อ๋อนั่นไงค่ะเขามีบริการเรือ เที่ยวรอบเกาะ นี่ ตรงนู้นแบบวัดแสงสิริธรรมนะบินแวะมาแป๊บเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง <laughs> แวะแล้วก็คือตลาดเขาก็จะค่อนข้างเล็กค่ะ แต่เห็นผู้คนยังมาอยู่นะหรือเขามามาธุระอย่างอื่นเนี่ยค่ะเห็นปลาว่ายไหม เนี่ยมีมาปลาว่ายเต็มเลยอ่ะก็มาให้อาหารได้นะ ท่าน้ำนี่น่าจะลงไปได้ไปแล้ว เราก็พามาเซอร์เวย์สักนิดนึง มาได้เห็นว่าใครละแวกนี้ ผ่อนคลายมาเดินซื้อของมาหาของกินวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เมื่อกี้พิณพาทุกคนไปแวะดูที่ท่าน้ำนะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ตอนนี้ก็วกกลับมาที่ตลาดค่ะ ในส่วนของตลาดเนี่ยนอกนอกจากที่จะมีริมน้ำแล้วนะคะ ในส่วนของใต้โดมเนี่ยค่ะเขาก็จะมีมีเหมือนเวทีเวลากิจกรรมของเขาอะนะคะ แล้วก็จะมีร้านรวงตั้งอยู่ในนี้เยอะแยะเลย อันนี้เป็นมาพากเอาทีหลังนะ เพราะเนื่องจากมีบางครั้งอะติดเสียงเพลงในตลาดแล้วทำให้ติดลิขสิทธิ์ค่ะ อันนี้เป็นแวะเจอขนมนะคะ ก็เลยจัดแจงขอซื้อขนมเขาสักนิดนึงนะคะ เป็น feel เหมือนเต้าทึงอะค่ะ มีขนมรากบัวด้วย ถ้วยนี้ไม่แพงเลยนะคะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วพินก็ซื้อขนมเต้าส่วนเพิ่มด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ วันนั้นเบ็ดเสร็จซื้อไปทั้งหมดสามถ้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตลาดนี้ยังเปิดเสาร์อาทิตย์อยู่เหมือนเดิมเหรอคะ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้มานะ พรุ่งนี้มา
อ๋อวันหยุด
ใช่ พรุ่งนี้มีค่ะ
โอ้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เขายังเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ที่เขาเดินวนมาได้ขนมมา มีบางส่วนก็ขายขนม นี้ ขายอาหารปลาอาหารแห้งค่ะ มีสลัดผักด้วย ขนมผลไม้ จริงๆอะแม่ค้าเนี่ยมีเปิดอะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ไหน Please come back มาหน่อยค่ะลูกค้า จริงๆก็มีหลายอย่างนะคะแม่ค้าเด็ดผักมาเอง เตรียมผักมาเองผลไม้เอามาขายค่ะ มีทั้งน้ำตาลเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูแล้วมีปลาแห้งด้วยนะ นะคะ มีขนม เขาก็พยายามหาสรรหาของมาขายนะคะ ให้มันหลากหลาย ตรงนู้นเห็นผักด้วย แล้วก็มีกล้วย นู่นค่ะมีหน่อไม้ทางนู้น อ๋อ มันเป็นกระท้อนเหรอ กระท้อนขายเปล่าไม่รู้ มี หัวไชโป๊ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล อันนี้ขายเป็นผลไม้ค่ะ มีทุเรียนด้วยอ่ะ
อันนี้ก็มาพากย์เสียงอีกรอบนึงแล้วนะคะ เพราะว่ามีเสียงเพลงในตลาดดังมากเลย ถ้าปล่อยออกมาทั้งเรียวๆสดๆที่เป็นภาคนะขณะที่เดินอ่ะ ต้องเจอลิขสิทธิ์แน่นอน จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเห็นภาพเนี่ยในส่วนของโดมตรงนี้เนี่ยจะมีร้านค้าร้านรวงเยอะแยะนะคะ ถ้าเขาเปิดกันเต็ม steam นะ วันนั้นบินก็คือถือว่าเดิน survey ให้ดูว่าณปัจจุบันตลาดน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์เขามีอะไรขายบ้าง และหรือมีความคืบหน้าของด้านการค้าขายเป็นในทิศทางไหนนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ไปมานานแล้ว แต่ทีนี้ในตลาดโซนที่บินอยู่ก็คือนนทบุรีเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีตลาดน้ำอยู่หลายแห่งเหมือนกัน แต่โดยปกติเราไปเก็บมาหมดแล้ว ถ้าใครกลับไปค้นดูในช่อง Walk by Pinnee ของพินนะคะ ก็จะมีตลาดน้ำโซนนี้ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำวัดไทรใหญ่ตลาดน้ำไทรน้อย หรือแม้ตลาดน้ำของและมะยมนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ตลาดน้ำสองคลอง อะไรพวกเนี้ยก็เก็บตลาดน้ำเพราะมี playlist ของตลาดน้ำให้ทุกคนได้เข้าไปเยี่ยมเยียนเหมือนกัน เอาเป็นว่าตลาดน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์เป็นอีกหนึ่งตลาดน้ำให้ชาวนนทบุรี ชาวปากเกร็ดได้มาแวะเที่ยวกันนะคะ ในยามเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ วันนี้บินก็มา survey คร่าวๆให้ดูแค่นี้แล้วกัน เอาไว้เป็นว่ากรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปนะคะว่า อี พี หน้าพินจะพาทุกคนไปตลาดน้ำไปตลาดนัด ไปตลาดเย็นไปงานแฟร์ไปงานวัด หรือไปงานที่ไหนนะคะ อีกทีแล้วกัน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ